สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับ AWAY GO มาพามาชมบรรยากาศนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ Tottenham Hotspur พบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะ แข่งขันกันวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ นี่เป็นบริเวณบรรยากาศหน้าสนามการแข่งขันนะครับ ก็จะมีป้ายของแบนเนอร์ใหญ่นะครับ ประตูทางเข้าของ Tottenham Hotspur แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูเลยนะฮะ Hello fan Spurs Tottenham Hotspur and fan Leicester City welcome to Thailand Bangkok
Does that make sense? Okay, off you go, let's start dribbling, let's go.
before the game
Good. Dribble around, any technique you want to use.
Spurs vs Leicester City in Rajamangala Stadium Bangkok Thailand
10. Good. 10.
นี่ก็จะเป็นเริ่มมาที่โซนของบูธ
10.
AA กันก่อนเลยนะครับ นี่โอ้โห
10.
แฟนบอลนี่มากันอุ่น หนาฝา
Keep going, keep going, 10.
คลั่งนะครับซึ่ง AA เนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ของ Tottenham Hotspur นะฮะ
And stop there. Well done. Okay, so now it's time for a competition.
แต่ก็มีแฟนบอลของ
Okay, who's ready for a competition?
เลสเตอร์แล้วก็สเปอร์เนี่ยมา
You ready for a competition? You ready for a competition?
ร่วมกิจกรรมได้เช่นเดียวกันนะครับ
Good. Okay, we're going to use all the dribbling techniques you've been using, but I'm going to time 1 minute.
ไปกันต่อเลยครับโอ้โห แถวยาวจริงๆฮะ
You got 1 minute to take as many touches as you can with the ball.
หลายๆคน ใส่เสื้อฟุตบอล
Okay?
ของทีมรักของตัวเองมากันนะ
Whether that's toe taps, whether that's inside, outside,
ครับ วันนี้ฟุตบอล ไทยสไตล์ยอดี้ก็
but in 1 minute, so far today,
มาเกาะติดกันถึง สนามราชมังค ลาสถานเลยนะครับ
someone got 123 in 1 minute. I believe one of you can beat that score. Okay, so every time you touch the ball, you count 1, 2, 3, 4.
นี่เป็นโซนกิจกรรมนะครับ
How many times you got? I'll time 1 minute and we'll see how it goes. Does that make sense?
จะเป็นจุด
ขยับมาได้เลยค่ะ
เป็นวงล้อนะครับ วงล้อนำโชคนะครับ
Your time starts
ก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมาย
now. Off you go. Let's go, let's go, let's go. Good. Get the ball moving.
สวัสดีค่ะ
Good.
ขอต้อนรับแฟนๆบอลทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลในรอบ
Excellent. Remember, keep count of your score.
สเปอร์
ขออนุญาตนะครับ
และทีมเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 23 กรกฎาคม
10 seconds in, keep it going.
2566 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
โอ้นี่
ขณะนี้ประตูเปิดแล้วนะคะและการแข่งขันจะเริ่ม
เสื้อสเปอร์คลาสสิกมากๆเลยนะครับ วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
Excellent.
นาฬิกาค่ะ
มาดูซอนครับ
อย่าลืมว่า
อ๋อนาซอนทังมินนะครับ โอเคครับผมขอบคุณคร
อย่างน้อย 15 นาทีก่อนเวัลาการ
บ
30 seconds in, you got 30 seconds left.
มาดู
Keep going, as many as you can, as many as you can.
ด้าน ในครับด้านใน
ค่ะ ลูกค้าที่เดินผ่าน walk through มา แล้วนะคะ
Good, loving the techniques as well, good.
สามารถเดินเข้าสู่โซนของตัวเองได้เลยค่ะ
Keep count of your score, good.
ด้านใน เนี่ยก็จะมี
You got 20 seconds, less than 20 seconds.
ในส่วนของ
Who can get more than 100?
บูธบาสเกตบอลนะครับ ให้แฟนๆเนี่ยได้ โยน
Keep it going, 10 seconds, 10,
ลงห่วงเพื่อร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันนะครับ
9, 8, 7, 6, 5,
จะมีทั้งแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ
4, 3, 2,
เข้ามา
and 1. Stop there, excellent, well done.
ร่วมกิจกรรมแล้วก็ ชมเกมในนัดนี้อย่างมากมายเลยนะครับ
Okay, so this is how we're going to do it. I'm going to come round, you're going to state your name and what score you achieve.
เรา เข้าไปดูกันให้แบบสุดๆไปเลยนะฮะ
Okay? Ready? What's your name?
มากันแล้วแมตช์ประวัติศาสตร์จริงๆครับนัดนี้
Loud, say louder. Toe. What did you get? 200?
ตอนแรกมาถึงจะไปแลกบัตรสื่อก่อนนะครับ
Oh my God. Round of applause, everyone.
จะขอถ่ายภาพก่อน
Excellent score. Well done. Okay, what's your name?
นี่เป็นโซนถ่ายรูปเป็น
And what score did you get?
บรรยากาศ คล้ายๆห้องแต่งตัวนะครับ
Pretty still good. Round of applause. Great score. Okay, what's your name? That's enough. Gavin, and what did you get? 120. There we go. What's your name? Nice and loud.
โซนถ่ายภาพนะครับ
Good. What? Okay, what score did you get? 120. Mello, round of applause. What's your name? And what score did you get?
สตาฟสเปอร์ครับโอ้โห
140. Well done. Okay, what's your name? Brian, and what did you get?
ครับ
126.
โอ้ยแฟนบอลนี่บอกว่า
And what's your name?
เยอะจริงๆครับ เยอะมากๆครับ โอ้ โหสุดยอด
And what score did you get?
จริงๆ
97. Oh, well done, well done, okay, excellent.
เดี๋ยวคลิปนี้ นอกจากแฟนบอลชาวไทยแล้วผมจะส่งไปให้แฟนบอลของสเปอร์
Okay, so now we're going to change it now.
และเลสเตอร์ดูด้วยนะฮะ
So we've been dribbling and doing the ball on the floor. Now we're going to do some aerial work. Okay, Shannon's now going to demonstrate now to us
สวัสดีครับ นี่พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
what
มาร่วม
level 1 is to do kick out dribble.
ชมเกมการ แข่งขันด้วย แล้วก็ถ่ายบรรยากาศด้วยนะฮะ มาดูโซนของ shop store ของสเปอร์ครับ โอ้โห ขนชุดแข่งขัน ต่างๆมา จำหน่ายกับแฟนบอลอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ
Okay, so just to go through one more time, level 1 is
นำโดยแฮร์รี่เคนครับแฮร์รี่เคนริชาร์ลิ
you just jump the ball, you kick and you catch.
ซอนนะครับ ซอนเฮิงมินนะครับ และทีมฟุตบอล หญิงด้วย
Then you use your left foot as well. Then level 2 is just a foot bouncing between two, then catch. And then finally level 3 is just Find your own space. Remember, use the whole pitch. Use the whole pitch. You don't have to. Good. Well done, Frank. Let's go. Keep off you go now. Let's see what level you can get to.
เดี๋ยว ดูกันว่าจะเข้าไปยังไงครับ
Good. Excellent. Remember, using both feet, not just one foot football.
แฟนบอลเยอะ มากๆครับ
Don't just use one foot.
มีชุด พิเศษด้วยนะครับ
Use both.
รู้สึกว่าจะมีชุดพิเศษด้วยนะครับ เป็นโลโก้ทีมชาติไทยแล้วก็สเปอร์นะครับ
Good. Excellent.
น่าจะใช้เฉพาะแมตช์นี้ มีคำว่าแบงคอกด้วยนะครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ
Excellent so far. See different stages. You see people start off with level 1, now they're on level 2.
ถือว่าเป็นการขนทัพนักเตะมากันแบบจัดเต็มนะครับสำหรับลูกทีมของอังเก้นะครับกุนซือคนใหม่ของสเปอร์นะครับ มาทั้งเคนแล้วก็ซอนฮงมินเลย
Frank, I already see you using the right.
เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอ้โหแถวยาวมากครับแฟนบอลสเปอร์มาช้อปปิ้ง ซื้อเสื้อ สโมสรนะครับ โอ้ คิดเงินกันเพลินเลยครับตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับโอ้โหบูธกิจกรรมนี่เยอะจริงๆครับ มีแฟนบอลถ่ายรูปกับ ทางซอนฮึงมินด้วยนะครับแหม แฟนเลสเตอร์ถ่ายให้แฟนสเปอร์ครับโอ้น่ารักมาก มิตรภาพมีขึ้นเสมอครับสำหรับในเกมฟุตบอลนะครับ ดูสเปอร์ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับว่า โซนอะไรบ้างนะฮะ ครับอังเก้นะครับอังเก้ ก็จะมีเชิญชวนแฟนบอลถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตเก็บคลิปวิดีโอ นี่เป็นโปสเตอร์ผ้านะครับโปสเตอร์ผ้าครับโอ้โห บอกเลยว่าอีกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ของสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์ครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆผมลงรถมาถึงนี่ มุ่งหน้ามาก่อนเลยครับ มาที่นี่เลย เป็นบัตรนะครับบัตร ตอนนี้สนามราชมังคลาเต็มไปด้วยสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ประตูเปิดย้ำอีกครั้งหนึ่งบ่าย 3 โมงตรงนะครับ ก่อนที่ 4 โมงครึ่ง 4 โมง 50จะมีการ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็จะคิกออฟ 17 นาฬิกานะครับ มาดูกันที่โซนของเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับ ที่มีเจ้าของทีมเป็น คนไทยนะครับ คุณท็อปอัยวัฒน์นะฮะ แห่ง King Power นะครับ ทางคุณต๊อบก็ได้มีการพูดถึง สุพนัทนะครับ ว่าจะพยายามผลักดันให้สุพนัทเหมือนตาเนี่ย มีโอกาสลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือฟุตบอลลีกอังกฤษเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ ก็แฟนบอลชาวไทยก็มาติดตามว่า ทางสุพนัทเหมือนตาจะมีโอกาสในการค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็เล่นให้กับทาง OH Leuven ในลีกเบลเยียมนะครับ ก็ต้องรอดูว่าทางสุพนัทเนี่ยจะโชว์ผลงานได้ดีมากเพียงใดกับ OH Leuven ในเบลเยียมนะครับ ที่ไปฝึกซ้อมนะตอนนี้นะครับ โซนเตะบอลครับโซนเตะบอล ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มกันเลยครับ กับ YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับบรรยากาศ พาชมก่อนเกมสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ก่อนเกมเลสเตอร์พบสเปอร์นะครับ เป็นโซนเสื้อแข่งของเลสเตอร์นะครับ ภายใต้แบรนด์ Adidas แฟนบอลก็ให้ความสนใจช้อปปิ้งกันอย่างเยอะแยะมากมายครับ ถือว่าเป็น แมตช์ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับของ วงการฟุตบอลไทยและสเปอร์เลสเตอร์ครับ เดี๋ยวประมาณ 17 นาฬิกาผมจะเข้าไปชมเกมในสนามการแข่งขันด้วยนะฮะ
ทีมระดับใช้คำว่าระดับโลกนะครับ มาเตะถึงที่ประเทศไทยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีอีกครับ ครับผม
น้องปั้นนะครับ แฟนพันธุ์แท้เลสเตอร์ครับแห่งฟุตบอลสเตชันนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางซูเปอร์ซับไทยแลนด์นะครับ สื่อของประเทศไทยก่อนจะทักทายแฟนบอลสเปอร์นะครับ
พี่ยอดี้สวัสดีครับพี่ยอดี้ครับ
ปั้นพี่ยอดี้นะครับปั้นพี่ขอนิดนึงเป็นไงบ้างครับผม
ได้ครับพี่ ครับก็วันนี้มั่นใจครับ เจอกับสเปอร์ไม่กลัวโค้ชใหม่นะครับ เชื่อว่า ขออนุญาตใช้สูตรโค้ชใหม่แล้วกันนะนัดแรกเปิดหัว ที่ประเทศไทยเนี่ย <laughs> ขอแบบชนะสัก 3-1นะถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เต็มที่เต็มที่เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับ
บรรยากาศความรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้ก็วันนี้
เลสเตอร์ กับสเปอร์มาเจอกันวันนี้
โอ้ก็เป็นแมตช์ที่น่าสนใจนะพี่ เพราะว่า มันเป็นไม่ได้มีบ่อยๆ กับการที่ทั้งสองทีมจากอังกฤษได้มาเตะที่ถึงขอบสนามที่ประเทศไทยอ่ะนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ได้ดีใจที่เจอกับแฟนๆ หลายๆคนครับวันนี้
โอเคพี่รบกวนทักทายแฟนบอลสเปอร์ที่อังกฤษแล้วก็เลสเตอร์หน่อยเพราะนี้channel
ครับผม
นี้จะ on ไปถึงประเทศอังกฤษด้วย
<laughs> โอเคครับก็อยากจะทักทายแล้วก็ยินดีที่ได้เจอแฟนสเปอร์นะครับ ทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ที่ UK หรือว่าอังกฤษนะครับ ก็ขอให้วันนี้เป็นแมตช์ที่สนุกแล้วก็happy ครับ
ซาวแท็กหน่อย
ครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวอ๋อนะครับ Come on เลสเตอร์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  เลสเตอร์เลสเตอร์เลสเตอร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องปั้นมากมากนะครับขอบคุณน้องปั้นมากนะครับเป็นกำลังใจให้สเปอร์ด้วยนะครับโอ้ภายใต้การมีของอิโซบาเลสกานะครับ
อ๋อพี่ยอดี้ขอบคุณมากครับพี่ ครับ ครับ
น้องปั้นนี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เลสเตอร์นะติดตามช่อง channel แล้วก็ Facebook ของน้องปั้นได้ที่ฟุตบอลสเตชันนะครับ
ฟุตบอลสเตชันนะครับ
ฟุตบอลคือชีวิตนะครับโอเคน้อง
ครับ ครับ
ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย โอ้เจอพี่คนดังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ที่น่าเคารพรักครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยอดี้ครับ
พี่บอลครับโอ้พี่บอลแห่งสนุกครับพี่บอลครับวันนี้ขอนิดนึง
ครับผม ครับผม
สเปอร์เลสเตอร์วันนี้เป็นความรู้สึกเป็นไงไหมฮะที่มาเตะไทย
จริง ๆ ก็ไม่คิดว่าสองทีมประเทศไทยมีแฟนบอลที่เยอะขนาดนี้นะ
ครับ
จริงๆมันไม่ได้ทีมที่แบบเป็นแม่เหล็กได้ขนาดนั้นแต่ว่าดูกลุ่มแฟนบอลมาวันนี้ดิดูคึกคักทำให้บรรยากาศมันแบบ มันดีมาก
ครับ
อีกอย่างหนึงถ้าฝนไม่ตกนี่คือจะดีมากเพราะหนึ่งคือตอนนี้มันมีแล้วไงแต่ถ้าตกมานี่ก็ตัวใครตัวมันแต่ว่าถ้าไม่ตกเป็นเกมที่สนุกแน่นอน
ครับ
เราดู
เพราะว่าทั้งสองทีมก็เป็นนักเตะทั้งหลายคนกุนซือด้วย
ใช่ใช่ใช่อย่างน้อยจากเกมเมื่อวานที่ได้ดูตอนน้องนะน่าจับตามองว่าเจไม่ได้ในฝั่งสเปอร์ดีมากน้อยแค่ไหนว่า เป็นตัวที่คอยจ่ายบอลได้เยอะๆแล้วสเปอร์ยังตัวนี้อยู่ไงมัน
ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ขอบคุณพี่บอลสนุกมากๆนะครับก็ติดตามพี่บอลได้ทางสนุก .com ด้วยนะครับน่ารักคนหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมเจอกันครับ ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอลครับ แล้วก็ไปดูด้วยกันครับนี่ก็เป็น แบนเนอร์นะครับ ให้แฟนบอลชาวไทยได้ถ่ายรูปนะครับเป็นก็เป็นสนามนะครับแข่งขันนะฮะ วันนี้ถือว่า ผู้ชมมาเยอะครับ ต่อแถวรอกัน วันนี้แฮร์รี่เคนครับโอ้โหเตะที่ค่าใหญ่เขาจะแพงสุดของอังกฤษครับ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปแล้วนะครับ ไปดู บรรยากาศบริเวณในส่วนของการขายตั๋วกันบ้างที่ไทยทิเก็ตเมลอนครับคนละเจ้ากับไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับจัดสนนะฮะสเปอร์เลสเตอร์นี่แบบที่ทิเก็ตเมลอนนะผมครับไปในการเพจก็อยู่ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตด้วย เดี๋ยวไป สอบถามเรื่องบัตรสักหน่อยนึงนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ บรรยากาศแฟนบอลก็ เลือกโซนกันอยู่ครับ บรรยากาศการจำหน่ายตั๋วนะครับแฟนบอลก็ให้ความสนใจครับสอบถามราคากัน เริ่มต้นที่หลักพันครับจนถึง 5,000 บาทนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนก็เก็บภาพกัน อย่างสนุกสนานเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ๆสื่อมวลชนหน่อย
วันนี้ก็คนคึกคักเลยครับ
ครับ
แฟนบอลทั้งสองทีมก็มากันเรียกว่าเต็มความจุเหมือนกันครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปดูในเกมในสนามด้วยไปเก็บบรรยากาศด้วยนะฮะโอ้
ใช่ครับเก็บบรรยากาศในสนามด้วยครับ
ครับผมจากที่เกาะติดมาคิดว่าสเปอร์หรือเลสเตอร์เนี่ย เจอกันนั้นนี้คิดว่าภาษีของใครจะดีกว่ากัน
ภาษีน่าจะเป็นสเปอร์ครับ แต่ว่าแฟนๆเลสเตอร์ก็มั่นใจเท่าที่สัมภาษณ์มาก็ยัง เรียกว่าไม่น่าจะแพ้
ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะคร
ได้ครับขอบคุณมากคัรับ
บ โอ้โหนี่เป็นพี่สื่อมวลชนนะฮะที่มาร่วมเกาะติดสถานการณ์ก่อนเกมการแข่งขันนะครับรวมถึงจะเข้าไปดูเกมในสนามด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง บริเวณจุด ที่เริ่มเปิดประตูให้กับแฟนบอลนะครับของสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์เนี่ยเข้าชมกันแล้วนะฮะประตูเปิด 15 นาฬิกานะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับนี่บรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ทั่วบริเวณงานโดยจะมีค่ามัดจำ 50บาท
โซนทางเข้าครับ
แล้วก็แลกเงินมัดจำคืนได้ที่บูธแคชเชียร์โซนแฟนโซนค่ะ
W โซน N นะครับ
และในวันนี้มีสิทธิพิเศษลุ้นรับเสื้อทีมบอลฟรีเพียงดาวน์โหลดีแอปจากนั้นเข้าไปที่คูปอง
ก็จะม การตรวจอย่างเข้มข้นนะครับ
นอกจากนี้ยังมีไอติมโบราณและพัดคลายร้อนจากทางแคชเชียร์ มารับได้ที่บูธแคชเชียร์บริเวณแฟนโซนได้เลยค่ะ
นี่เป็นโซน E
ขอบคุณค่ะ
โซน S นะครับ ถือว่าพี่ๆ ดูแลความปลอดภัยกันอย่างละเอียดเลยทีเดียวครับ
Hello everyone, may I have your attention please?
อ๋อ ก็จะมี ทาง เจ้าหน้าที่นะครับ
For now, the gates are open, audiences can enter the stadium.
ช่วย บอกกับแฟน บอลนะครับว่า
The gates are now open, audiences can enter the stadium.
อะไรที่สามารถ นำเข้าได้เอาเข้า สนามไม่ได้นะครับ
The food and drink are available inside the stadium.
เดี๋ยวผมจะลองสัมภาษณ์ดูนะครับ เผื่อ เป็น
To buy the food and drink inside, audiences have to download the cashier app to top up your spending at the event for your
ความรู้นะฮะ
อาหารเบา ได้
convenience speed.
สวัสดีครับพี่ ครับ
And you can withdraw money by yourself after the event.
สอบถามนิดนึงครับ อะไรเข้าได้บ้าง ไม่ได้บ้าง
Or you can pick up your prepaid card at the
ที่อยู่ตรงเนี้ยเข้าได้ ที่ขายตรงเนี้ย
อ๋ออย่าง power bank ได้ไหม
top-up counter booth throughout the event
มีแฟน
power bank
with a deposit of 50 baht
บอลถามมา power bank ชาร์จโทรศัพท์อ่ะ
And redeem the deposit back at the
ได้ครับได้
เข้า ได้เนาะโอเคครับ power bank เข้าได้นะครับส่วน
cashier booth in the fan zone. And today, we are privileged to win a free football team shirt.
สิ่งของที่เข้าได้หรือไม่ได้เนี่ย ก็
Just download the app, then go to the coupon.
ติดตาม กัน นะครับ สอบถามกันดูว่าอะไรเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ
They are also in the fan school
โอเคครับ
and yellow broadcast from cashier.
เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป
Please pick up at the cashier booth at the fan zone.
แลกบัตร สื่อมวลชนแล้วนะครับเพื่อที่จะเข้าชมเกมใน
Thank you for your cooperation.
สนามนะครับ
Thank you.
ก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะบรรยากาศ การแข่งขันนะครับก่อนเกมการแข่งขันนะครับ ส่วน ในสนามเนี่ยก็จะเก็บบรรยากาศมา แชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะฮะผ่านทาง Facebook Fanpage รวมถึงหลังเกมการแข่งขันด้วยนะครับ ก็จะอัพลงทาง YouTube Channel นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใน Channel ของฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับสำหรับวันนี้
มีบัตรเหลือรับซื้อนะครับ
ขอขอบคุณทุกการติดตาม รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ อ้าว มีรถบัสเลสเตอร์มาพอดีครับ โอ้โห แฟนบอลเลสเตอร์ครับนักเตะเลสเตอร์ครับ อันนี้นักบอลหรือเปล่าครับเนี่ย เอาละฮะ น่าจะจอดสักหน่อยครับ โอ้ โอ้แทบไม่เห็นเลยฮะ โอเคครับ นี่ก็ แฟนบอล ของเลสเตอร์มาโบกมือทักทายนักฟุตบอลของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผม จะเดินทาง ไปที่โซนสื่อมวลชนก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการแลกบัตรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พบกันใหม่ใน โอกาสต่อไปนะฮะ ดูเกมฟุตบอลให้สนุกนะครับ ถือว่าเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับกับแมตช์เลสเตอร์ซิตี้ พบสเปอร์นะครับ สวัสดีครับ